สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพาทุกท่านนะคะ มาชมนะคะ แปลงที่ 22 นะคะ แปลงที่ 22 และแปลงที่ 23 นะคะ จะอยู่ติดกันนะคะ ความโดดเด่นนะคะก็จะเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แปลงที่ 22 นะคะ หน้าแปลงจะติดถนน สาธารณประโยชน์นะคะ กว้าง 10 เมตรนะคะ นี่นะคะ ขนาด 200 ตารางวานะคะ นี่นะคะ หน้าแปลงของ 22 นะคะ หน้าแปลงนะคะจะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ตรงติดคลองนะคะ จะทิศเหนือนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ 22 ค่ะ แปลงที่ 22 จะเหมือนกับแปลงที่ 23 นะคะ แต่ราคานะคะ ไม่เท่ากันนะคะ บรรยากาศของแปลงที่ 22 นะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมด้านท้ายแปลงนะคะ ของแปลง 22 นะคะ นี่นะคะ ด้านท้ายก็จะติดคลอง 30 นะคะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ